รักที่มันดีๆรักนั้นมันตรงแบบไหน ลองรักกันสักทีแล้วเราคงจะรู้ได้ ลองดูไหมว่าจังหวะความรักของเธอกับฉันจะตรงกันจะคู่กันและเราจะเข้าจังหวะความรักได้ดีแค่ไหน จะเป็นไงจะอย่างไรก็คงต้องรักกันดูสักที รักที่มันดีๆรักนั้นมันตรงแบบไหน ลองรักกันสักทีแล้วเราคงจะรู้ได้ ลองดูไหมว่าจังหวะความรักของเธอกับฉันจะตรงกันจะคู่กันและเราจะเข้าจังหวะความรักได้ดีแค่ไหน จะเป็นไงจะอย่างไรก็คงต้องรักกันดูสักที ลองดูไหมว่าจังหวะความรักของเธอกับฉัน จะตรงกันจะคู่กันและเราจะเข้าจังหวะความรักได้ดีแค่ไหน จะเป็นไงจะอย่างไรก็คงต้องรักกันดูสักที จะตรงกันจะคู่กันและเราจะเข้าจังหวะความรักได้ดีแค่ไหน จะเป็นไงจะอย่างไรก็คงต้องรักกันดูสักที
พี่แจ๊ดครับ พี่แจ๊ดเป็นอะไรของพี่ไม่ทราบครับ ไปตบหน้าเขาทำไม เขาเป็นถึงเจ้าของค่ายเพลง World Music พี่ไปตบเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็กลับมาตบผมคืนหรอก
ก็ช่างแกดิ
เอ้า
โอ้ยพี่แจ๊ดคะเพนอว่าพี่แจ๊ดอะน่าจะรีบไปขอโทษเขานะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเขาคิดที่จะยุบค่ายเราอีกทีนึงอ่ะโอ้ยค่ายของเราคงจ่ายเงินหัวโตแน่เลยล่ะค่ะ
พี่ไม่สนใจ พี่จะไม่มีวันขอโทษคนแบบนั้นเด็ดขาด ต่อให้เขาเป็นอะไรก็ช่างพี่จะไม่มีวันเลย ไม่คิดเลยว่าจะต้องมาเจอคนแบบนี้อีก
เฮ้ยอย่างนี้ก็แสดงว่าพี่กับพี่ตุงอะเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วเหรอคะ
ยิ่งกว่ารู้จักอีก แต่เรื่องมันนานมาแล้ว ตั้งแต่สมัยพี่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย ตอนนั้นนะพี่สวยมากสวยมากๆเลยคิดดูพี่ได้เป็นดาวคณะสี่ปีซ้อน
เดี๋ยวค่ะทางคณะมีผู้หญิงสองคนค่ะอีกคนนึงเป็นทอม
ไอ้ป๊อป กลับฟัง ฟังจ้า แล้วต่อแล้วอ่ะแล้วต่อ ตอนนั้นนะ ตอนที่เรียนพี่น่ารักมากพี่เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่แจ๊ด เอาเรื่องจริงๆอ่ะพี่แจ๊ดเรื่องจริงๆอ่ะ
ใช่นี่แหละเรื่องจริงที่สุดเลยอ่ะลองคิดดูนะกระเทยในคณะเนี่ยอยากจะกลับใจเป็นผู้ชายเพื่อมาจีบพี่คิดดูเดี๋ยวพี่น่ารักขนาดไหนอ่ะแล้วพอใกล้จะเรียนจบ พี่ก็ได้เป็นนางเอกละครของคณะ แล้วพี่ก็ได้เล่นละครในงานของคณะพี่เป็นนางเอกอะสอง
ทอมโดนรถชน ทอมโดนรถชน
อ๋อ
ปั๊บ เรื่องมันเป็นอย่างนี้
เครือฟ้าครับ ผมรักคุณ
ร้อยตรีพร้อม
เครือฟ้าครับ ผมขอแต่งงานได้ไหมครับ นี่แหละครับ
ตุงอ้วน ที่ผดเขาไม่มีแหวนนี่
Happy birthday to you แจ๊ดจุบจุบ
ตุงอ้วนน่ะ จำได้ด้วยเหรอ
อืม
คัดคัดเลยคัดเลยอะไรมาเนี่ยอะไรเนี่ยไหนไหนไหนนอกเรื่องใช่ไหมเนี่ยนอกเรื่องใช่ไหมเนี่ยนี่เรื่องสาวเครือฟ้านะมีตุ้งองตุ้งอ้วนอะไรนี่ก็แจ๊ดจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเหอะ ไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ ย
ลมเสีย
ไม่เอานะมิดหมี
ขอร้องได้ไหมอย่าเรียกมิตรหมีฉันชื่อรัศมีก็เรียกรัศมีสิเรียกมิตรหมีมันดำๆไงไม่รู้ไม่สมตัวฉัน
ไม่สมตัวขอโทษแค่นี้น่ะ
โอ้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 ตุงอ้วนเขาล้อเล่นอย่าโกรธสินะรัศมีนะ
ไม่ได้โกรธแต่เมื่อกี้เห็นนะ ให้แหวนให้แหวนให้แหวนอะไรกันมานี่เลยเดี๋ยวหักแขนเลยเดี๋ยวหัก
ไม่มีไม่มี
นี่ มาดู ว้ายให้แหวนให้แหวนกันด้วยว้ายให้แหวนกันกิ้วกิ้วหน้ามีอายแท้
ตุงอ้วนเขาเซอร์ไพรส์วันเกิดเรา
อันนี้นี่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  เอาละไม่รู้แหละ เรียบร้อยไปแล้วใช่ไหมให้แหวนไปแล้วก็ซ้อมละครต่ออย่ามาอู้ฉันรู้ทันนะขึ้นไป
นี่มิดหมีฉันว่านะเธอไปเล่นเป็นบทคนใช้ดีกว่า
เอา
เพื่อจะดังกว่าแทนที่เป็นผู้กำกับเนี่ย
จ้าจ้าเพราะคนอ่านขาดเพราะคนมีวิสัยทัศน์เออฉันจะรับไว้พิจารณาตอนนี้เธอต้องทำตามคำสั่งฉันก่อน อ่ะต่อพอแล้วไม่ต้องดูแหวนมากสาวเครือฟ้า ร้อยตีพร้อม จับมือ นั่น ถอดแหวนก่อนไหม
เครือฟ้าครับ
ตอนนั้นนะ ชีวิตพี่มีความสุขมากเลย
เอ๊ะก็แสดงว่าถ้าอย่างนั้นน่ะพี่ก็เป็นแฟนกับพี่ตุ้งตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเหรอคะ
ใช่ พี่เป็นแฟนกับตุ้งอ้วน แล้วก็มีเพื่อนสนิทชื่อรัศมีเราสามคนเนี่ยนะสนิทกันมากเลย
ตุงอ้วนนี่แปลว่าอะไรอ่ะพี่แจ๊ด
ตุ้งอ้วนก็มาจากตุ้งดิ่งไงเล่า
แล้วตุ้งดิ่งมันคืออะไรอ่ะพี่
ตุ้งดิ่งก็ ดาลิ่ง
ฟังแล้วไม่เห็นจะเข้าใจเลย
นี่แหละพี่หยองความรักของคนชรามันเข้าใจยาก
บ๊อบ คิดว่าชาตินี้จะไม่แก่เลยใช่ไหม
อุ้ยไม่ใช่ตอนนี้หรอก
เออพี่แจ๊คครับในเมื่อพี่แจ๊คเนี่ยเคยเป็นแฟนกับพี่ตุ้งเนี่ยแล้วพี่ไปตบหน้าเขาทำไมล่ะเนี่ย
อืม
ก็มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสิ มันก็เป็นเพราะว่า เพราะว่าพี่สวยมากไงสองพี่สวยมากอ่ะ
เอาเรื่องจริงดีกว่าครับ
จริงพี่พูดเรื่องจริงเลยนะ ความที่พี่สวยขนาดเนี้ย พี่ถึงได้เป็น ธิดาปลายเนี่ยคืนนั้น วันนั้นน่ะตุงอ้วนนัดให้พี่มาเจอหลังงานเพราะว่ามีเรื่องสำคัญที่จะคุยด้วย พี่ก็คิดว่าตุงอ้วนจะต้องมาขอพี่แต่งงานแน่นอน พี่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลย แล้วตุงอ้วนก็มาถึงตามเวลานัดพอดี ตุงอ้วน เรามาทำไมหรอ
แจ๊ดชุบชุบ
จ้ะ
เออ ผมขอ
ขออะไรหรอ
ผมขอเลิกกับคุณ
ว่าไงนะตุงอ้วน
คุณไม่ต้องมาเรียกตุ้งอ้วนตุ้งแตงอะไรอีก ผมมีคนที่ผมจะต้องรับผิดชอบ
มีคนที่ต้องรับผิดชอบเหรอ หมายความว่ายังไงอะ หมายความว่ายังไงอะตุงอ้วน
เราจบกันแค่นี้ ลาก่อนนะ
ตุงอ้วนตุงอ้วน กลับมาก่อนสิกลับมาคุย กลับมาคุยกันให้รู้เรื่องก่อนทำไมทำอย่างนี้กับเราล่ะทำไมตุงอ้วนทิ้งเราไปล่ะ แล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา พี่ก็ไม่เคยเจอเขาอีกเลย จนกระทั่งเมื่อกี้นี้แหละ
น่าเสียดาย พี่แจ๊ดเนี่ยน่าจะตบให้มันแรงกว่านี้หน่อย คนที่ทิ้งพี่แจ๊ดทำพี่แจ๊ดเสียใจ อภัยให้ไม่ได้
ใช่ เอาไปให้ไม่ได้ ไอ้คนบ้าไอ้ผู้ชายสารเลวไอ้คนทรยศไอ้ไอ้ไอ้ตุ๊กอ้วน
โอ้แจ๊ดต้อง
หาไม่ได้แล้วหาไม่ทันแล้ว
อย่าคิดเลยพี่แจ๊ดโอ้
พี่ทรงเปล่า
กินน้ำมนต์หน่อยดิ